สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ อาเกวโรชูไรเทียบชั้นสุดยอดมิดฟิลด์โลกเลยนะ โดยทางเซอร์คิโอ อาเกวโรตำนานกองหน้าของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ยกย่องดีแคนไบรท์ว่าเป็นกองกลางระดับโลกเทียบชั้นกับบรรดามิดฟิลด์ชั้นนำโดยแข้งคนนี้ทางผีแดงก็เคยเล็งเอาไว้ก่อนหน้านี้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นแข้งทีมชาติอังกฤษที่สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองฐานะหนึ่งในผู้เล่นที่ทำผลงานได้คงเส้นคงวามากที่สุดในพรีเมียร์ลีกจนกลายเป็นแกนหลักในทัพสิงโตคำราม และก็ได้รับความสนใจจากหลายทีมชั้นนำของประเทศ ซึ่งอาเกวาโรนั้นสนใจในตัวของไบรท์และบอกว่าสตาร์ในวัย 23 ปีรายนี้ อยู่ในระดับเดียวกับทางบุสเกตของบาร์เซโลนาโรดี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็กาเซมิโร่ที่เพิ่งมาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้เลยนะ สำหรับผมเขาคือยอดนักเตะที่อยู่ในระดับเดียวกับมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดอย่างทางบุสเกตโรดี้และก็กาเซมิโร่ สำหรับผมดูเหมือนว่าเขามีคุณค่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาไม่ได้อยู่กับทีมในบิ๊กซิกเขาจึงไม่ได้รับการพูดถึงมากมายนัก แต่เขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในจุดแข็งของทีมชาติอังกฤษในฟุตบอลโลกในครั้งนี้นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปกันละกันว่าครั้งหนึ่งนั้นแมนยูเคยสนใจจะดึงเขามาร่วมทีม ครั้งต่อไปจะมีอีกไหม เรามาดูข่าวจอบมากันดีครับ เอาไหมเนี่ยลือแมนยูสนจะคว้าคุนญ่าเสียบแทนโรนัลโดนะ โดยมีข่าวลือว่าแมนยูเตรียมเดินหน้าคว้าตัวมาติอุสคุนญ่ากองหน้าจากทางแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีม แทนที่ของคริสเตียโนโรนัลโดที่น่าจะหมดสัญญาและก็หมดอนาคตกับทีมในเร็ววันนี้ อย่างที่ทราบกันว่าเมื่อไม่นานมานี้ทางโรนัลโดนั้นเพิ่งจะให้สัมภาษณ์แฉความสัมพันธ์ของเขากับเอริกเทนฮากที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก รวมไปถึงวิจารณ์สิ่งต่างๆมากมายของแมนยูในมุมมองเสียหายจนมีข่าวลือนะว่าตัวกุนซือดัชเนี่ยได้แจ้งกับทางบอร์ดบริหารแล้วนะว่าแข้งในวัย 37 ปีรายนี้ จะไม่ได้ลงสนามให้กับทางทัพปีศาจแดงอีกต่อไป และอาจถึงขั้นยกเลิกสัญญาหลังจบศึกฟุตบอลโลกปี 2022 ในครั้งนี้ โดยล่าสุดทางมาก้าสื่อแดนกระทิงดุได้รายงานนะว่าแมนยูพร้อมลงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงเดือนมกราคมปี 2023 ที่ถึงนี้เมื่อมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีม หนึ่งในนั้นก็คือกุนย่าหลังดาวเตะชาวบราซิเลียนนั้นมีโอกาสจะย้ายออกจากทางทัพตราหมีในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้โดยการรายงานยังระบุอีกด้วยนะว่าทางแอตเลติโกมาดริดเองนั้นก็พร้อมปล่อยให้กุนย่าย้ายออกจากทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้เช่นเดียวกันเนื่องจากนักเตะแทบจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของจิโก้ซิเมโอเน่หลังแข้งในวัย 23 ปีรายนี้เพิ่งจะลงสนามให้กับทางทีมไปเพียงแค่ 370 นาทีเท่านั้นและคาดกันว่าตัวของแข้งแซมบ้ารายนี้จะอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรเลยทีเดียว นะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันละกันหลังจากที่แมนยูนั้นมีข่าวในครั้งนี้ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เรือใบโต้โรนัลโดไม่ได้ใกล้เคียงมาร่วมทีมเลยนะ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นออกมาตอบโต้บทสัมภาษณ์ของคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าของทางแมนยูที่บอกว่าเกือบจะได้ย้ายมาร่วมทีมว่าไม่เป็นความจริง โดยช่วงหนึ่งในการสัมภาษณ์กับทางเฟียสมอร์แกนทางสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสได้เผยนะว่าตัวเขาเองนั้นเกือบจะได้ย้ายไปค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมแต่สุดท้ายตัดสินใจกลับมาอยู่กับทางปีศาจแดงตามคำแนะนำของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอย่างไรก็ตามทาง ESPN นะฮะสื่อเจ้าดังรายงานข่าวทางแมนซิตี้ก็ได้ออกมาปฏิเสธคำกล่าวอ้างของโรนัลโดโดยยืนยันว่าไม่ได้ใกล้เคียงกับการได้ตัวมาร่วมทีมเลยแม้ว่าจะมีความสนใจอยู่บ้างแต่ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นซึ่งทางโรนัลโดเองอยู่ในช่วงเตรียมทีมกับทีมชาติโปรตุเกสในการลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2022 โดยเจ้าตัวเนี่ยเผยได้ว่าพร้อมแขวนสตั๊ดเลยนะหากสามารถก้าวไปคว้าแชมป์โลกมาครองได้ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ แกรี่เชื่อโดไม่อยากจะกลับไปเล่นให้กับผีอีกแล้ว โดยแกรี่เนวิลอดีตกองหลังของทางแมนยูเชื่อนะว่าคริสเตียโน โรนัลโดนั้นคงไม่ต้องการจะกลับไปเล่นกับทางสโมสรอีกแล้วถึงได้มีการให้สัมภาษณ์ไปแบบนั้นออกไปซึ่งสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสได้กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับทางเพียร์สมอร์แกนนะว่าปีศาจแดงหักหลังเขาโดยพุ่งเป้าไปที่บอร์ดบริหารรวมถึงบอกว่าตนเองไม่ให้ความเคารพเอริก เทนฮากและก็อีกหลายเรื่องกลายเป็นประเด็นใหญ่โตบนโลกลูกหนังในเวลานี้ซึ่งแกรี่ได้กล่าวกับทางสกายสปอร์ตนะว่าผมไม่คิดว่าเขาต้องการจะกลับไปแล้วผมไม่คิดว่าเขาจะให้สัมภาษณ์แบบนี้ถ้าต้องการจะกลับไปเขารู้ดีนะว่านี่จะนำมาซึ่งการพาดหัวข่าวและจุดจบในเส้นทางอาชีพกับทางแมนยูจากมุมมองของสโมสรโรนัลโดนั้นได้พูดในสิ่งที่เขาพูดเขาออกมาวิจารณ์ผู้เล่นของสโมสรเอริก เทนฮากเจ้าของทีมบอร์ดบริหารในครั้งนี้ ถ้าคุณทำแบบนั้นไม่ว่าจะกับธุรกิจไหนก็ตามทีคุณจะตกงานอย่างแน่นอนความจริงก็คือพวกเขารู้ว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องยกเลิกสัญญากับโรนัลโดไม่อย่างนั้นมันจะเป็นแบบอย่างให้กับผู้เล่นคนใดก็ตามสามารถวิจารณ์สโมสรได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ผมเห็นด้วยกับบางสิ่งบางอย่างที่ทางคริสเตียโนพูดนะแฟนบอลแมนยูหลายคนก็เห็นด้วยแต่ความจริงก็คือถ้าคุณเป็นลูกจ้างในธุรกิจและพูดสิ่งเหล่านั้นการจ้างงานของคุณก็คงยุติลงกับทางแมนยูจะแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาจะทำแบบนั้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้อย่างแน่นอนครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรแกลลี่ก็เชื่อเช่นนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ไม่รีบร้อนหรอกนะราบิโอตรับอยากย้ายซบแมนยูแต่ยังไม่ตัดสินใจอนาคต โดยการที่ทางอาเบียงบราบิโอตนะฮะกองกลางจูเวนตุสยอมรับว่าอยากจะย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องอนาคตของตนเอง ซึ่งอาเดียงบราบิโอตกองกลางตัวเก่งของจูเวนตุสทีมชั้นนำในศึกกันโชเซดาตรียอมรับว่าเขานั้นเสียดายที่ก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ย้ายไปอยู่กับทางแมนยูทีมชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ไม่ได้ย้ายไปเล่นในที่สุดนะและก็พร้อมยืนยันว่ายังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องของอนาคตอย่างไรก็ตามทางทัพปีศาจแดงตกเป็นข่าวว่าต้องการจะดึงบราบิโอตไปร่วมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยพวกเขาตกลงค่าตัวกับทางทัพม้าลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ดีลนี้ก็เป็นดีลอันต้องล่มลงไปเมื่อไม่อาจจะหาข้อสรุปร่วมกันเรื่องสัญญาของนักเตะได้หลังการดีลของเป้าหมายหลักอย่างทางแฟรงกี้เดยองไร้ความคืบหน้านะทว่าปัจจุบันบราบิโอตนั้นก็ยกระดับผลงานขึ้นมาโดดเด่นกับจูเวนตุสในฤดูกาลนี้โดยทำไปแล้วถึง 5 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จาก 16 นัดที่ลงสนาม โดยเขาเองก็ยอมรับนะว่ามันเป็นโอกาสที่ดี หากได้ย้ายไปค้าแข้งอย่างแดนผู้ดี พร้อมยืนยันนะว่ายังไม่ตัดสินใจในเรื่องของอนาคต ขณะที่สัญญาของเขากำลังจะสิ้นสุดลงหลังจบซีซั่นนี้นั่นเองครับ ดานผมเป็นว่างานนี้นะฮะ บราบิโอที่มีข่าวกับทางแมนยูก่อนหน้านี้ ก็อาจจะกลับมาเป็นดีลนี้อีกครั้งก็เป็นได้ในช่วงตลาดหน้าหนาว ไม่ก็ซัมเมอร์ที่ใกล้จะถึงนี้ เรามาดูข่าวจอมากันอีกครับ โค้ชจัดทัพสิงโตเมิร์นสเตอร์ลิงและก็แม็กไกวนะ โดยโจโคจัดทีม 11 ตัวจริงของทีมชาติอังกฤษสำหรับลุยฟุตบอลโลกปี 2022 โดยไม่มีชื่อของบราฮิมสเตอร์ลิงและก็แฮร์รี่แม็กไกว โดยสิงโตคำรามเตรียมลงเล่นในเกมเปิดสนามเจอกับทางอิหร่านที่คาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมซึ่งทางโคได้พูดถึงการจัดทีมโดยไม่มีชื่อของสเตอร์ลิงและก็แม็กไกวเนื่องจากฟอร์มการเล่นของเขาผมรักบราฮิมมากเลยนะแต่เขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีโคได้กล่าวกับทางบูกาโยซากากำลังเล่นให้กับทางทีมที่อยู่ตำแหน่งท็อปของพรีเมียร์ลีกผมจะเลือกพิกฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูส่วนทางเซนเตอร์ผมจะเลือกสโตนและก็ไว้ในรอบแบ่งกลุ่มทริปเปียแบ็คขวาชอแบ็คซ้ายจากนั้นกองกลางเป็นเคเดแคนไรท์เบลลิงแฮมและก็เมสัน ซึ่งเดแคนไรท์เนี่ยจะเล่นเป็นตัว holding ball ส่วนอีก2คนลุยไปข้างหน้า ซึ่งมีผู้เล่น 4 คนที่จะได้ลงเล่นในสนามอย่างสม่ำเสมออย่างเช่นพิกฟอร์ด สโตน ไรท์และก็เคนคุณจะเอาเคนออกไปก็ต่อเมื่อจบเกมเท่านั้นนั่นจะเป็นปัญหาสำหรับกองหน้าคนอื่นๆนะเพราะพวกเขาหรือว่าเขากำลังไปที่นั่นเป็นเบอร์ 2ส่วนตำแหน่งอื่นๆยังมีโอกาสอยู่บ้างในครั้งนี้ ผมเกลียดเวลาที่มีคนพูดว่าแกเร็ธ เซาเกตไม่รู้ว่าตนเองกระทำอะไรอยู่เขาเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษที่ประสบความสำเร็จที่สุดนับตั้งแต่ทางอัฟแรมซี่นั่นคือเรื่องจริงนะเขามีข้อมูลทั้งหมดและเขาก็สามารถเห็นได้เลยว่าการฝึกซ้อมจะเป็นยังไงกันแน่ดังนั้นเรามาช่วยกันหนุนหลังแกเร็ธ เซาเกตคนนี้กันดีกว่านะ นะผมเป็นว่างานนี้ทีมชาติอังกฤษนะฮะกำลังจะเริ่มเตะอุ่นเครื่องกันแล้วและก็จะฟาดกันจริงๆในช่วงสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ